ใกล้ละแกจะได้เป็นตัวจริงแล้วโอเคครับผมแมตช์ถัดไปเจอแมนเชสเ,เตอร์อยูไนเต็ดโอ้โหโดนนำไปแล้วครับยิงป๊อกบากับชันเชตตาสันเชต่อทีมเราเอ็นเอ็เอนแซมยิงเข้าไปนะตลดรใบเหลืองอทีมเขามีโรนัลโด้ป๊อกบาเบดแลตฟอร์ดคาราบาตตู แอนเดอร์สันหรโคดให้เราไปเป็นกองกลางมาแล้วครับผมโอ้โหเป็นกัปตันทีมด้วยไปที่6.5จุครับผมยิงอย่างน้อยหนึ่งลูกะแล้วก็ยิงเหลือแอซิดก็ได้คือคือต้องชนะคือโคดโคดเน้นชนะ อ้าวทีมรับบุกเขาเหรอลงมารับเลยครับชาลีส์ไม็กไ้ายิลี่แม็กไกเอ้ยเอ้ยโอ้โหตัวโกงตัวโกงเรียบร้อยไหมล่ะโอเปตสุดยอดโดนโกงนิดหน่อยใครออกวะฟันเซตออก ไปมาโอ้ยตัวส่งบอลน,น,นี่่ะกูโนโชาาทิพย์เรื่องตีลวครับชาาทิพย์โถ่ขามันยาวไปหน่อยนะนีาานนน่น่าจะกระชากหลุดไปเลยเนี่ยน่าชะลอเลตฟอร์ดโ,โปเป้ and o อ t เ e อ a แมตค์นนับผมโปเป้ เทพเจ้าเฟตยังไงนั่นแหและไปเพื่อนให้ไวนั่นแหละไปเลยกระชากมาครับชาทิย์กระชากมายิงเลยโอ้โหแอนเดอร์สันเด็กยาหายไปไหนไปเนี่ยชิปโขเข้าไปโอเป้โอเพื่อน

ตัถวถ่วงถ่วงเกมนี่วะใช่ไหมตอนเล่นกับลิเวอร์พูลมันถ่วงเกมนี่โอ้โดนโดนพอพอพอเราจะไม่ลากบอลไปหาไม่ไหวอย่างน้อยก็แบ่งแต้มกันทีเถอะ เพื่อนดูท่ามันดิเพื่นอนรับเพื่อนดูไว้เตทิ้งมาส่งดีอ้าคือเมื่อกี้ผมจะให้มันส่งให้อีกตัวหนึ่งแล้วผมก็ค่อยขอบอลีกรอบนึนงโอ้โบเป้ยอดระเพื่อน จะให้ได้ใช่เหอากไปไปให้ไวอ๋อโยมึงยูมดับสองได้ไงมึงเล่นอยงเงี้ยเร็จเลยโป้ยช่ชีวิตหลานราคนนี โอ้โหรถบัสรถบัสต้องการรถบัสต้องการรถบัสโอ้ทิ้งมาเอ้าเออโดนแต่ว่ายได้คือแบบค o l l i s i o จริงอ <c Torah> ่ะทีมเราเออเอาออกหน่อยโดนโดนออกไปลีเอ

Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there. A great goalkeeping. So deciding to make a oh, change at this juncture. Well, as a defender, that will sit you down to the ground. Ai. Mày lắm vui. Khó ra mớ này gì. Lồn đôi như này, lồn đôi. Lồn đôi như này kìa. Lồn พอๆเหลือเวลาหมดแต่งแต้มกันไปพออ้าวเกือบแล้วจรงนโอเค okay. <c oughs> แต่งแต้มกันไปนะแล้ว่ำอะไรกัน ทำไมซิตี้กับเลสเตอร์มันไม่ไยอมบอกอ่านทุกอย่างครับผมบุ๊คก,กี้บุก,กี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมค่าเหนื่อยมันลดลงวะ เราได้สี่ห้าเรายัางไม่นี่ใช่หรือไง เปอร์เปอร์ในมัลสามหมื่นห้าต่อสัปดาห์เปอร์ในมัล AFC ที่คุณนน่าจะหลีกนี้แหละหลีกเพียงหลีกนี้แหละใช่ไหมหรือว,ว่าเสียดสีปะ เปลนชีสฮ่าฮ่าฮ่าเนิมาร์คเดจบแล้วบ้าไปแล้วเต็ดขึ้นมาได้ลงไปทำไมเบนิมาร์คสามหมื่นห้า ับผมเจอกับ Red f l o w i t y หนึ่งหนึ่งนะมาแล้วครับผมชนะทิปผมสั่งอีกแล้วสั่งอีกเรื่อยเหมือนป่านให้ setting 6.5ครับผมแล้วก็ลากเลย3 5จรยิงอย่างน้อยหนึ่งลูก

ติดเหลี่ยมนะโจกำลังจะหลุดละยิงไกลเลยื่อกีถ้าไม่ยิงมัน มันทันจริงอ่ะอย่ามันวิ่งทนันนต้องยิงเดี๋ยวเปิดเข้าไปโค้งเนื่อลงมาโอ้โหจะได้ละ คือโค้ชไม่มีตำแหน่งกองหน้าหรอเลยประกัดปิดป้ายขายไปเลยนะโอ้โหส่งการกิดอ <20 minutes S 2> อไปเจอแมนซิตี้โอ้โหอันดับหนึ่งโปเป้นั่นแหละแหมทีมลำโปเป้ครับผมเอากลางไปครับชนาที่เพื่อนมาถึงไหมถึงสวยฮนะเพื่อนสามเหลี่ยมสวยครับสามเหลี่ยมแล้ว ช่นอาทิตย์เรียบร้อยครับผมยิงอ,อย่างน้อยหนึ่งลูกล่ะดื่มชากันหน่อยไหมเนี่ยเช่นาทิตย์ครับผมสองหนึ่งครับสองหนึ่ง,ง,งเราต้องไปต่อนะนเราต้องได้ไปต่อ ขนาดผลงานดีโค้ดก็ยังอยากจะขายเพราะว่าเราไม่ใช่คนผิวสีเพราะาเราเป็นเอเชียเกี่ยวกันไหมเนี่ยเหมือนมินามิโนย้ายไปแล้วนะย่รงลวอร์พูลเอาจริงๆอะ่ะคือเล่นเนี่ยมันต้องมันต้องเขาง่ายคือต้องแบบไม่ใช่แค่ในสนามนะเล่นไม่ใช่เล่นดีคือนอกสนามต้องต้องดีด้วยอะ่ะ <cept> คือแบบต้องเป็นเพื่อนกับ พวกที่เล like so ่นด้วยกันได้ไม่งั้นอยู่ยากนะครับนนี้จ่ายไปก่อนครับชาทิปตามน้ำมาเื่อนโทษเบาเบาเบามากส่งเบามากเมื่อกี้กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนบทบอกให้กินในตำแหน่ง สวยครับตื่นไปก่อนครับชาทิป <Mort is. S 1> ออกปิดสวยมากโอ้โหยิงเลยเอ่ได้อยู่แต่ลูกเดียวนี่ไว้ใจไม่ได้ยังไงเพื่อนทีม

ไปเล่นเป็นตัวจริงโอเคครับผมตอนนี้57แต้ม1 2 3 4 5